เรื่องของ EQ เนี่ยถึงแม้ว่าเวลาที่เราประเมินมันจะออกมาเป็นคะแนน ซึ่งอาจจะมี น้อยนะมาตรฐานคือปกติกับมากนะครับผมอยากจะให้มองว่า คะแนนเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นก็หมายความว่าคนที่ทำแบบประเมินแล้วนะพบว่าตนเองเนี่ยมีระดับ EQ ค่อนข้างจะต่ำ เราก็จะลองเลือกดูซิว่ามีประเด็นไหนที่เรารู้สึกว่า เราสามารถที่จะพัฒนาหรือเรามีความตั้งใจที่จะพัฒนามัน ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นที่ไม่จำเป็นต้องครบถ้วนก็ได้ ผมตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเราพบว่า EQ เราต่ำอาจจะเริ่มต้นจากการพัฒนาตัวเราเองในด้านต่างๆเช่น เราจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการมีความตั้งใจการวางแผน นะซึ่งจะทำให้เราบริหารจัดการชีวิต เราจะเริ่มต้นจากการบริหารเวลาครับว่าเราจะตื่นยังไงจะไปทำงานยังไงทำงานยังไงเพื่อไม่ให้มันกลายเป็นงานที่ สะสมค้างๆเป็นดินพอกหางหมู ขณะเดียวกันเราจะพัฒนาตนเองในเรื่องของการเป็นคนที่เก่ง นะเป็นคนที่ศึกษาความรู้มีความตั้งใจมีความสามารถในการแก้ไขปัญหา ซึ่งก็แน่นอนครับว่าทักษะการแก้ไขปัญหานั้นคงจะต้องประกอบไปด้วยทั้งเรื่องของการ สืบเสาะหาความรู้เป็นคนที่ เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะสร้างสมรรถภาพคบหากับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของการเป็นคนที่มีความสุขแน่นอนครับคำว่าความสุขนั้นส่วนใหญ่เราหมายความว่า เขาคนนั้นเป็นคนที่มีความสามารถในการ พึงพอใจเข้าใจชีวิตของตนเองได้ซึ่งในประเด็นของความสุขนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปตามโลกทัศน์ของแต่ละคน คนที่มี EQ ในหัวข้อนี้ต่ำ อาจจะหมายความว่าเขายังไม่ค่อยมีความพึงพอใจในชีวิตนักเขาอาจจะต้องมี ความมุมานะพยายามเขาจะต้องศึกษาหาความรู้อาจจะหางานทำที่ดีขึ้นขณะเดียวกันครับ คาดหวังไว้ตั้งใจไว้เต็มที่แต่ก็อย่าถึงกับเสียใจเมื่อมันมีอะไรที่มันผิดพลาดไปยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากสำหรับคนที่มี EQ ต่ำก็คือ ประเด็นของการควบคุมอารมณ์ครับ หลายครั้งที่เราพบว่าคนที่มี EQ ต่ำนั้นแสดงออกมาในลักษณะของการที่ตนเองไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตนเองได้เช่นอาจจะแสดงอาการโกรธก้าวร้าว มากจนเกินไปอาจจะมีอะไรมากระทบเพียงเล็กน้อยแต่ก็แสดงอารมณ์หุนหันพลันแล่น ถ้าเขาไปขับรถ รถที่เขาขับอยู่อาจจะไม่ไปไม่ถึงเป้าหมายอาจจะไปเฉี่ยวชนเขา ถ้าเขาทำงานอยู่เขาอาจจะทำงานแล้วไม่เสร็จหนีกลับบ้านไปซะก่อน เขาอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นได้ง่ายสิ่งเหล่านี้นั่นหมายความว่าคนที่มี EQ ในหัวข้อนี้ อาจจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการบริหารอารมณ์ของตนเองจัดการอารมณ์ตนเองเช่นถ้าเรารู้ตนเองว่าเป็นคนที่อารมณ์ร้อนง่ายเราจะหาเทคนิควิธีการไม่ว่าจะเป็นการมองโลกในด้านบวกการหาความคิดที่เป็นทางเลือกเช่นเวลาที่เราเจอกับ การตำหนิจากคนรอบข้าง เราจะมองมันในแง่ที่เป็นไฟในการทำงาน เราเจอกับสิ่งที่เป็นเหมือนกับแรงกดดันเป็นปัญหา เราจะมองว่าปัญหาเหล่านี้ทำให้เราเกิดความคิดที่เป็นทางเลือก มีช้อยส์ในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไป ซึ่งถ้าเรามองแบบนี้แล้วอารมณ์ที่เราเกิดขึ้น และตอบสนองไปกับเหตุการณ์เนี่ยก็จะไม่รุนแรง และก็จะออกมาในทิศทางที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์มากขึ้นครับ อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าแล้วถ้าเราทำแบบประเมิน EQ แล้วพบว่าเราปกติแล้วต้องทำอะไรอีกไหม ผมคิดว่าอันดับแรกครับการที่เราพบว่าตัวเราเองอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนี้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่คำถามต่อไปก็คือว่าแล้วมันสามารถพัฒนาให้ดีกว่าเดิมหรือดียิ่งขึ้นได้ไหมคำตอบก็คือได้ และก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งใจจะพัฒนา EQ ในหัวข้อไหน ผมตัวอย่างอย่างเช่นถ้าท่านเป็นคนที่มีความสุขดีอยู่แล้วมีเพื่อนฝูงอยู่พอสมควรแล้ว นะอาจจะทำงานที่ มีความพึงพอใจอยู่แล้วก็จริงแต่ท่านสามารถที่จะเพิ่ม สิ่งที่เป็น EQ ได้ด้วยการที่เราเรียนรู้สิ่งที่เป็นศักยภาพในตัวเราเอง ว่าเราควรจะเดินไปในทางไหน ผมตัวอย่างอย่างเช่นพนักงานบริษัทอาจจะทำงานแล้วมีเพื่อนฝูงแล้ว มีความมั่นคงแล้วแต่ขณะเดียวกันครับก็ต้องคิดอยู่เหมือนกันว่าอนาคตเราอีก5ปี10ปีจะเป็นอย่างไร ถ้าเรามองในแง่นี้ก็หมายความว่าเราควรจะใช้ EQ ในหมวดของการที่เราเป็นคนที่เป็นคนดีก็คือเป็นคนที่มีความอดทนต่อแรงกดดันต่างๆอดทนต่อ สิ่งที่มาทำให้เรารู้สึกว่าผิดพลาดหวังไป มีความมุ่งมั่นพยายามนะครับ สามารถที่จะวางแผน นะดำเนินชีวิตเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะมีสมรรถภาพที่ยั่งยืนกับคนรอบข้างอาจจะหมายถึงเพื่อนสนิทอาจจะหมายถึงแฟนก็เป็นไปได้และสุดท้ายอาจจะหมายถึงการที่เรามีความสุขที่ยั่งยืนมากขึ้นครับ ไม่มีความ แกว่งไกวไปตามสิ่งที่เหมือนกับเป็นความสุขชั่วคราวนะคนเรามีความสุขได้แต่ส่วนใหญ่แล้วความสุขนั้นเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเพียงระยะอันสั้น คนที่มี EQ ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วอาจจะลองมองนึกต่อไปครับว่าอนาคตตนเองจะมั่นคงในชีวิตได้อย่างไร จะมีความสุขที่มั่นคงแล้วก็สามารถเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้อย่างไรถ้าเรามองแบบนี้เราก็จะรู้ตัวครับว่าเราควรจะพัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็นทักษะความสามารถภาษาหรือแม้กระทั่งอาจจะหางานงานอดิเรกที่มีความเหมาะสมและก็เป็นเป้าหมายในชีวิตของตนเองด้วยครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับอันดับแรกการที่เราประเมินตัวเราเองแล้วพบว่าเราเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ เป็นคนที่แคร์คนอื่นเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีสมรรถภาพที่ดีและก็แถมยังเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตประจำวันได้ง่ายด้วยสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ดีครับงั้นถ้าเราถามว่าคนที่มี EQ สูงควรทำยังไงล่ะอันดับแรกก็คงจะต้องรักษาระดับไว้แหละครับอันนี้พูดกันง่ายๆ แล้วก็สิ่งที่จะขอเสริมเข้าไปก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยท่านเป็นคนที่มีศักยภาพในการที่จะพัฒนาตนเอง ให้ไปได้ไกลกว่าที่ท่านเป็นอยู่ ท่านอาจจะมองดูว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นในตัวของท่านคืออะไร ท่านมีเป้าหมายชีวิตอย่างไรในอนาคตที่อาจจะไกลสักนิดนึง ท่านอาจจะมองดูว่าในเส้นทางที่ท่านจะไปถึงเป้าหมายหรือว่าคุณค่าในชีวิตของท่านนั้น มันควรจะทำอะไรบ้าง ท่านควรจะเรียนอะไรควรจะทำงานอะไร ควรจะมีเพื่อนฝูงแบบไหนซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการ take action โดยใช้ศักยภาพคือ EQ เนี่ยให้เกิดประโยชน์ และก็กลายเป็นผลลัพธ์ที่ดีก็คือว่าท่านจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ จะเรียกว่าอย่างที่ควรจะเป็นเต็มตามศักยภาพ ท่านจะเป็นคนที่มีความสุขอย่างที่ควรจะเป็นนะเต็มที่ตามศักยภาพของท่านเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับดีแล้วครับที่มันสูงแล้วก็พยายามที่จะมองหาว่าถ้างั้นมีอะไรที่ท่านสามารถทำได้มากกว่านั้นทั้งเพื่อให้ชีวิตตนเองดีขึ้นแล้วก็อาจจะมองไปถึงเรื่องของการทำเพื่อผู้อื่นอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนกับการกระทำเพื่อ เหมือนกับช่วยเหลือคนอื่นนะครับใช้ความสามารถของตนเองเพื่อให้สังคมของท่านมีความเป็นอยู่และมีความสุขที่ดีขึ้น และสิ่งที่ตามมาคือท่านก็จะมีความสุขไปกับครอบครัวและสังคมที่ท่านอยู่ด้วยครับ